ท่านใดที่หารถครอบครัวอยู่นะฮะคลิปนี้ไม่ควรพลาดเป็นอันขาด สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับเอาใจคน รักครอบครัวกำลังหารถใช้งานในครอบครัวใช้งานอยู่คลิปนี้อันเอาราคาประหยัดเลทผ่อนสบายๆมาให้กับพี่ๆทุกท่านได้เลือกและได้เป็นเจ้าของกันรถสวยไม่สวยดูในคลิปนี้ตัดสินใจเลือกคันนี้ได้แน่นอนนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับอันพาเป็นตัวเจ้า TOYOTA INNOVA 2.0 ตัว G รถปี 2010 ครับสำหรับคันนี้ถือว่าเป็นตัว Innova โฉมแรกๆเลยที่ได้มีการเปิดตัวและก็ได้มีการเริ่มผลิตจำหน่ายที่ในประเทศไทยนะครับรถรุ่นนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ soft นะครับและก็ happy หลายๆอย่างสำหรับคนที่ได้เป็นเจ้าของหรือว่าสำหรับคนที่ได้ใช้งานนะครับจริงๆเนี่ยมันแค่กำหนดจุดหรือว่าอยู่ในครอบครัวอย่างเดียวใช่หรือไม่ไม่ใช่หรอกครับถ้าเกิดอย่างแต่ก่อนเนี่ยที่อันเห็นนะแล้วก็เราเห็นกันได้ตามพวกแบบอย่างทีวีโฆษณาหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้ก็จะเป็นรถรับส่งเกี่ยวกับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นรถที่ไว้นำเที่ยวนำทัวร์นะครับประมาณนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะแต่เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยมาว่ากัน รถเป็นสีบรอนซ์ทองครับเดิมโรงงานไม่เคยมีประวัติการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนครับอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพเพราะนั้นตรงนี้เชื่อและก็ไว้ใจในฝีมือเราได้แต่ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอครับอันกล้าพูดได้เลยว่าเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้นะครับ ด้านหน้าครับก็จะมีการตัดด้วยคิ้วฝากระโปรงที่เป็นแบบโครเมียมโลโก้โตโยต้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะ ส่วนสำหรับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมองในกล้องเนี่ยยังไงก็เห็นอยู่แล้วแหละอันนี้คือไม่ได้ปิดบังหรือว่าปกปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับคือไฟตรงนี้เดี๋ยวจะได้มีการขัดให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะรถเนี่ยมันใช้งานตามสภาพมา เพราะนั้นการเกิดพวกแบบอย่างไฟลงไฟเหลืองอะไรพวกนี้มีสิทธิ์เกิดได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่าสำหรับตัวไฟหน้าตรงนี้ที่มันเหลืองเราไม่สามารถขัดได้แล้วหรือว่าเราขัดยังไงมันก็ให้ใสเหมือนกับตัวมือหนึ่งไม่ได้แล้วไม่เป็นไรครับอันเบิกใหม่ให้เรื่องเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้าครับส่วนแบบตัดหมอกก็มีมาให้แล้วด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงตัวตัดหมอกด้วยนะมันเห็นกันอย่างชัดเจนนะครับอาทิอย่างเช่นตรงนี้อันอยากให้พี่ๆทุกท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอันจะไม่พูดเรื่องนี้สามารถทำได้ไหมอันสามารถทำได้นะฮะพูดข้ามผ่านไปเรื่องอื่นหรือว่าพาไปดูตรงจุดอื่นได้เลยแต่ตรงนี้เราพยายามเน้นบอกลูกค้าว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับแสดงถึงความจริงใจ แล้วก็สำหรับทราบข้อรายละเอียดสำหรับตัวรถ1คันบางคนรู้บางคนไม่รู้บางคนยังไม่รู้เกรดรุ่นย่อยเลยด้วยซ้ำว่านี่คือตัวอะไรนี่เป็นแบบไหนและมันมีกี่ตัวกี่รุ่นย่อยถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยดูไว้นะครับและยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อไม่เป็นไรเราได้รับความรู้เราได้รับข้อมูลตรงนี้ไปด้วยถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะครับลองดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับอย่างรถปี 2010 เนี่ยพี่ๆทุกท่านมีความกังวลใจกันไหมว่ารถจะสวยไหมรถจะเดิมไหมรถจะดีไหมคลิปนี้มีคำตอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเบนซินนะฮะ 1TR Auto นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะก็ถือว่าเราเคยเห็นตัวเครื่องยนต์เนี่ยกับรถหลายรุ่นและด้วยเช่นเดียวกันแต่ที่มันนำเอามาใส่กับตัว Innova เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันเป็นในสไตล์ MPV หรือว่าตัวรถมินิแวนซึ่งมันใหญ่กว่า Avanza แต่เป็นรอง Fortuner นะครับตัวเครื่องเดิมครับ4สูบเรียงนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม เดี๋ยวตรงนี้ครับอันจะเรียนให้กับพี่ๆทุกท่านได้ทราบกันว่าก่อนส่งมอบอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับส่วนสำหรับ warranty ร้านเราเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่อง และเกียร์นะครับ6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีหรือว่า 365 วันนะฮะเดี๋ยวเราฟังเสียงตัวเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะสอนให้เดี๋ยวจะบอกพี่ๆทุกท่านให้ ว่าสำหรับอย่างตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยกำลังอัดมีปัญหาหรือว่าตัวเครื่องดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวยังไงดูกันได้คลิปนี้แน่นอนอันนี้แบบสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว เราอาจจะปล่อยไว้สักนิดนึงก็ได้เราก็อาจจะดูอย่างอื่นไปก่อนนะครับอย่างเช่นตัวคานหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะมีเป็นตัวน็อตยึดนะครับแต้มสียังอยู่นะครับน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะน็อตเดิมนะครับแล้วก็รอยจุดวงกลมนะฮะการเว้นช่วงระยะของตัวช่องไฟเห็นไหมครับนี่นะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะนี่นะการเว้นระยะของตัวช่องไฟนะครับแล้วก็สำหรับตัว Innova เนี่ยมันจะมีเป็นตัวเลขคานหน้าอยู่ และดูความชัดของตัวเลขคานหน้านะฮะ72855ถามว่าตรงนี้ไปตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ไหมทำได้ครับหรือว่าจะดูกับตัวตรงในเล่มด้วยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันคราวนี้เนี่ยเป็นตัวตะเข็บด้านข้างนะครับเราก็จะไล่มาทางฝั่งนี้เลยตะเข็บเนี่ยก็จะมี1 2 3 4ตะเข็บ4นะฮะ1 2 3 4ถ้าเกิดฝั่งนี้4เราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง5มันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็น็อตตัวตะเข็บด้านข้างนะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับรวมถึงตัวน็อตซอกใน และก็ตัวน็อตฝากระโปรงด้วยเช่นเดียวกันทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับนี่แหละครับคือคำว่ารถสวยของจริงถึงเราอาจจะมองดูว่าเฮ้ยปีนี้แม่ง22แล้วอัน ทำไมถึงเอาตัวปี 2010 มาให้พี่ดู มันยังน่าใช้อยู่ครับโตโยต้าเนี่ยถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นในแบรนด์หลักไม่ว่าจะเป็นตัวรถกระบะไม่ว่าจะเป็นตัวรถเก๋งไม่ว่าจะเป็นตัวรถ7ที่นั่งราคาซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่ในการสวิตอะไหล่ในการดูแลรักษาก็หาง่ายด้วยเช่นเดียวกันและคันนี้อันเอามานำเสนอและขายให้กับพี่ๆท่านในราคาประหยัดนะครับคราวนี้เนี่ยพอได้สักพักหนึ่งแล้วเสียงตัวเครื่องไม่มีปัญหาหรือเสียงพงเสียงเพี้ยนจากตัวเครื่องยนต์เบนซินแบบธรรมดานะครับเราจะเช็คตรงไหนกันต่อดีล่ะเรามาเช็คตัวกำลังอัดกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดกำลังอัดมันเสียนะครับมันจะมีเป็นตัวควันน้ำมันหรือว่าเป็นตัวไอน้ำมันเนี่ยกระเด็นขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะมากอันนี้ถือว่าดูกันแบบง่ายๆเลยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างรถเก๋งนะกำลังอัดถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญว่าตัวเครื่องเดิมไหมนะครับมีการยกเครื่องมาหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างพวกนี้นะครับจุดสังเกตตรงนี้เนี่ยมันสามารถมองดูกันได้แบบง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรคนดูรถไม่เป็นก็สามารถดูได้คนดูเป็นแล้วก็สามารถเสริมเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยวิธีการดูหรือว่า สำหรับการไล่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้พี่ๆบางท่านอาจจะดูเป็นอาจจะไล่อีกแบบก็ได้แต่สำหรับอย่างนั้นนะอาจจะไล่หัวใจก่อนนะฮะหรือว่าไล่สมองของตัวรถก่อนนั่นคือส่วนของตัวโซนด้านนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวโครงสร้างทำไมล่ะครับถ้าเกิดรถมันชนมาคนถึงไม่ค่อยนิยมเล่นกันเพราะว่าความ balance ไงครับถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันมาโครงสร้างเป็นของเดิมจากโรงงานแล้วมันมีการปรับและก็มีการเปลี่ยนใหม่โครงสร้างของตัวรถมันจะเสียความ balance ของตัวรถมันจะเสียกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างพวกอะไรนะครับเบ้าโช้คนะฮะตัวนู่นตัวนั่นตัวนี้อะไรพวกนี้อันนี้มันมีอะไหล่พร้อมสับเปลี่ยนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นมือสองสภาพสวยหรือว่าจะเป็นเบิกมือหนึ่งเลยมีพร้อมนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยพอจะหยวนหยวนกันได้นะครับเดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนครับ นี่เลยนะฮะประเด็นสำคัญนะครับว่าถ้าเกิดอย่างพวกแบบรถญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อมือเราได้เลยเราอยู่กับรถในส่วนของโซน Southeast Asia มาค่อนข้างที่เยอะมากพี่ๆทุกท่านนะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับตัวสีด้านข้างนี่คือในอีกส่วนหนึ่งนะฮะถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าเนี่ยเราเล่นกันมาแล้วค่อนข้างที่จะเต็มกราฟเราจะมาเล่นตัวด้านข้างกันต่อนะฮะด้านข้างนี่มันก็จะมีหลายจุดเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับสีด้านข้างสวยครับเสมอกันจรดทั่วทั้งคันแต่เดี๋ยวอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบอย่างบางจุดเนี่ยอันนี้คือเราก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตามสภาพการใช้งานนะครับอันไม่เคยบอกว่ารถไม่ได้มีการใช้งานมารถมันมีการใช้งานมาเพราะนั้นอย่างบางจุดอะไรพวกนี้อาจจะเป็นตามสภาพการใช้งานก็เป็นเรื่องปกติแต่เรามีการบิ้วหรือว่าเก็บรายละเอียดรอบคันให้กับคุณลูกค้าแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะครับแม็กเป็นตัว ล้ออลอยฮะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวขอบ15นะครับส่วนสำหรับปียางเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวปี 2018 นะฮะดอกยังเหลือเต็มๆดอกยังคมอยู่นะครับใช้งานได้อีกยาวๆไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่ถ้าเกิดซีเรียสก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อันนี้เราก็มาคุยกันหน้าร้านกันอีกทีกันแล้วกันนะครับส่วนตัวกระจกครับ ช่องสามเหลี่ยมเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับกระจกเดิมนะครับ ทุกบานเลยมันจะมีเป็นตัวโลโก้โตโยต้าเห็นอย่างชัดเจนนะฮะตัวกระจกนะครับเพราะว่าอย่างกระจกเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบจริงๆนะฮะในสไตล์ของอันเองอันก็จะดูเป็นตัวปีรถด้วยนะครับอันก็จะดูเป็นตัวปีรถด้วยเช่นเดียวกันแต่ในเฉพาะบางรุ่นนะอาจจะเป็นเหมือนกันหมดทุกรุ่นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั่นนี้คือในส่วนหนึ่งฮะกระจกถ้าเกิดเป็นกระจกเดิมก็ดีนะครับไม่เป็นไรอันนี้คือตัวกระจกเดิมนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะแต่เดี๋ยวในเรื่องของอายุปีรถหรือว่าในเรื่องของตัวรถเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูตัวซ่องในกันบ้างครับ สำหรับบานแรกนี่เลยก็จะเป็นฝั่งคนขับนะฮะอันจะแกะตัวเม็ดอาร์คให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกัน คราวนี้เนี่ยเราเอาคำพูดในช่วงประโยคแรกมาพูดครับนั่นคือการเว้นระยะช่องไฟ นี่คือการเว้นระยะช่องไฟที่สวยงามนะฮะและตัวเม็ดอาร์คกลมคมเห็นชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นตัวเม็ดอาร์คแบบขยิกขยือนะครับหรือว่าระยะการเว้นช่องไฟดูแล้วมันไม่ค่อยสง่าตาสักเท่าไหร่ตรงนี้คือมันไม่ใช่นะครับ วันนั้นพี่ๆทุกท่านครับถึงจะเป็นตัวปี 2010 ก็จริงคันนี้เดิมทุกจุดฮะอย่างสวยนะครับสีแห้งๆสีบางเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนของตัวอย่าง ซ่องในข้างประตูตรงนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันนะฮะสติ๊กเกอร์อะไรทุกอย่างพวกนี้คืออยู่ครบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวสับตัวภายในเนี่ยเราค่อยมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดอย่างตัวประตูบานแรกเราดูไปแล้วเราจะเอาให้มันเข้มข้นกว่านี้สักนิดหนึ่งก็เน้นเป็นตัวบานหลังด้วยเช่นเดียวกันมีเป็นตัวกระจกแยกนะครับนี่ก็โตโยต้าแท้นะกระจกแท้เดิมนะครับ คราวนี้เรามาดูเป็นตัวตะเข็บด้านหลังกันบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยความโค้งเว้าหรือว่าในช่วงตัวมุมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนตัวประตูด้านหน้า จะเป็นคาบขอบมนเห็นไหมฮะ เป็นขอบมนเลยนะครับจะเป็นเหลี่ยมเหมือนอย่างประตูหน้าเนี่ยคือมันไม่ใช่นะครับเช่นเดียวกันครับการเว้นระยะในช่วงของช่องไฟ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับของทุกเม็ดเดิมกลมคมและชัดเจนนะฮะแล้วก็สำหรับอย่างตัวกระจกบานหลังตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะกระจกเนี่ยมันจะมีหลายส่วนนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะนี่ก็ของเดิมโรงงาน นะฮะสวยๆใหม่ๆกันไปเลยนะครับตัว body ด้านนอกเนี่ยโห มันถือว่าการที่เราได้รถพวกนี้มาสักคันและอยู่ในสภาพที่คงเดิมไว้มากที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ happy มากนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับกระจกด้านท้ายอีกนะ กระจกด้านท้ายนี่ก็เดิมนะครับส่วนสำหรับตัวคิ้วนะฮะกันกระแทก ส่วนตัวคิ้วฝาท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเกิดมันท็อปกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็โคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะตัวสเกิร์ตด้านท้ายครับไฟทับทิมซ้ายขวา2ดวงนะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะแต่ไฟเบรกตัวที่3เนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาเปิดตัวด้านท้ายดูกันหน่อย ถ้าเกิดพูดกันในเรื่องตัวการโดยสารเนี่ยการสไตล์พับเก็บเบาะเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรจากโตโยต้าเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะสำหรับในความคิดอันนะครับอันว่าโตโยต้าเนี่ยรถมันใหญ่กว่าก็จริงแต่อันว่าอินโนวารถมันกว้างกว่า นะครับเพราะว่าตัว body รถเนี่ยคือมันยาวมันอาจจะไม่ได้บวมหรือว่าสูงอะไรมากมายแต่ตัว body รถเนี่ยคือรถมันยาวนะครับเบาะ3แถวอะไรพวกนี้มีเหมือนกันทั้งหมดถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็สามารถพับเก็บได้แบบ50/50 เบาะตอนที่2ก็สามารถพับเก็บได้แบบ60/40นะครับสมมุติว่าเราอยากจะใส่ของอะไรพวกนี้เนี่ยอันนั่งสบายเลยนะคนตัวใหญ่เนี่ยคือนั่งสบายเลยแต่ถ้าเกิดเราจะนั่งตรงตัวเบาะเนี่ยก็ต้องเป็นตอนที่2หรือว่าเบาะนั่งฝั่งข้างคนขับนะครับถ้าเกิดจะมานั่งตัวเบาะตอนที่3ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะติดหัวเข่านิดนึงเพราะว่าพื้นที่ในการเว้นระยะเนี่ยมันไม่ได้กว้างเหมือนตอนที่2มากนักนะครับแล้วก็ตัวพวกแบบอย่างมุมฝาท้ายครับ น็อตนะฮะ4ตัวนะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ถือว่าสวยเดิมครบทุกจุดนะอย่างซีโครงอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับนี่ก็คือสำหรับตัวรถอินโนวาครับแต่ถ้าเกิดในบางกรณีเนี่ยพี่ๆทุกท่านครับตัวโช้คฝากระโปรงเนี่ยมันอาจจะมีการนงการหนืดอะไรพวกนี้บ้างหรือว่าไม่ค่อยเด้งบ้างอันนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีเสื่อมไปตามกาลเวลาบ้างแต่มันไม่ได้นับรวมเป็นตัวเดียวกับตัวรถถูกต้องใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นคำพูดที่ง่ายและเป็นคำพูดที่สวยมากนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราไปดูด้านในกันบ้างครับผม โอเคครับเรามารับชมด้านในกันต่อนะฮะสำหรับอินโนวาตัวโฉมนี้นะครับแอร์แบ็กเนี่ยจะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการตัดด้วยสี two-tone สีเทาอ่อนตัดกับตัวสีเทาเข้มนะครับถามว่าทำไมถึงไม่บอกว่ามันเป็นสีเบจเพราะว่ามันไม่ใช่นะฮะสีเบจเนี่ยคือมันจะมีความกลมกลืนและ clean กว่านี้นิดนึงอันนี้จะเป็นตัวคล้ายๆกับสีขาวเทาอ่อนๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ออกเหมือนพวกแบบอย่างขาวซุปไว้อะไรพวกนี้คือมันไม่ใช่นะครับแล้วก็เครื่องเล่นฮะ CD วิทยุ MP3 นะครับใช้งานได้ตามปกติหมดทุกจุดนะครับในเรื่องตัวระบบไฟถือว่าเป็นอย่างที่สำคัญนะครับสำหรับการใช้งานของตัวรถนะครับแล้วก็ตัวไล่ฝ้านะฮะไฟผ่าหมากนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้ให้แล้วนะครับสำหรับตัว Innova โฉมนี้แล้วก็ช่องใส่ของนะเก็บลงเก็บเหรียญหรือว่าตัวช่องเขี่ยบุหรี่เนี่ยนะครับ สำหรับด้านล่างนี่ก็จะมีตัวเสียบไฟนะฮะหรือว่าเป็นตัวต่อบุหรี่ไว้นะครับแล้วก็ที่ใส่ของกระจุกกระจิกทั่วไปที่วางแก้วน้ำ2ใบ ส่วนใหญ่รถสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการทำที่เขี่ยบุหรี่มาค่อนข้างที่เยอะมาก เพราะว่าอย่างพี่ๆนะครับ หรือว่าคนในสมัยช่วงนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีการสูบบุหรี่ภายในตัวรถอะไรพวกนี้เขาก็เขี่ยตรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องยื่นออกไป แต่ไม่เคยอย่างเงี้ยกลัวรถเหม็นนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวขั้นบันไดนะฮะสามารถ change เล่นแบบ manual ได้ ถ้าเกิดอย่างออโต้แบบนี้เราจะนับยังไงนะฮะเริ่มจากตัว L เลยนะฮะ1 2 3 4 speed ทำไมเกียร์ว่างไม่นับล่ะ เกียร์ว่างจะไปนับได้ไงนะฮะมันเป็นตัว4 speed เกียร์ว่างนี่รถมันทำงานไม่ได้ มันคือการเข้าเกียร์ว่างนะครับ ง่ายๆเลยฮะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกแบบอย่าง5 speed เนี่ยมันก็จะมีเขียนว่าเป็นตัว L2 อะไรประมาณนี้ของง่ายๆนะครับกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้า มีตัว central lock นะฮะมองข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดพับกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็ตัวเบาะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อันช่องค่อนข้างที่ชอบมาก เบาะนั่งนุ่มสบายเลยครับพี่ๆทุกท่านครับ นุ่มนิ่มนั่งสบายเลยครับ ถ้าเกิดเราโดยสารหรือว่าออกเดินทางในระยะทางไกล อันถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่โอ้โห มันสบายอะนะ คือถ้าเกิดเราลองนับในส่วนของตัวปีรถที่เป็นปี 2010 แบบนี้เนี่ย ความสบายในช่วงของยุคสมัยนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในการใช้งานตัวรถที่ดีมากเลยนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างแบบทั้งหมดเนี่ยที่เราได้รับชมกันไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น body ด้านใน ไม่ว่าจะเป็น body ด้านนอกนะครับ หรือว่าจะเป็นตามจุดตามส่วนต่างๆ ของตัวรถคันนี้เองก็ดี ใครสนใจ อันแนะนำนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย จะมาดูตัวรถที่ตัวจริงที่ร้านก่อนก็ได้ หรือว่าจะมาทดลองขับก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปกับอันนี่แหละนะครับ คันนี้ระยะการใช้งาน 160,000 โล ไมล์แท้รับประกัน 100% นะครับ ไม่มีการกรอไมล์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถครับ และบอกราคาสำคัญนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยสำหรับตัวรถ 7 ที่นั่งน่าใช้ในเดือนมิถุนายนนี้อีกคันหนึ่งนะครับ อีกอย่างเนี่ยลืมบอกไปเลยสำหรับที่ร้านเราก็จะมีบริการของ Good Inspection นะครับ บริการตรวจรถยนต์มือสองนะฮะ 344 จุดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวรถรอบคันเนี่ยมีการตรวจสอบให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเกิดถามว่า เอ้า มันมีการตรวจสอบแบบนี้มาเนี่ยเราจะเช็คยังไง มันจะมีเป็นตัว QR code ครับ แปะไว้อยู่ตรงตัวมุมกระจก เราสามารถเอาโทรศัพท์เนี่ยกดเข้าไลน์และสแกน QR code อ่านได้เลยสำหรับในการตรวจสอบมันจะเป็นตัวไฟล์ PDF ที่เป็นการให้คะแนนแบบดาว เยอะสุดก็จะเป็น 5 ดาว น้อยสุดก็จะเป็นแค่ดาวเดียวประมาณนี้ แต่ตรงนี้ถือว่าได้รับมาตรฐานระดับโลกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่เขามีระเบียบที่เคร่งครัด และก็ละเอียดในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะนั้นเนี่ยตัวรถด้วยเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้คือเราได้มาตรฐานแบบนี้มาแน่นอน แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่เท่านี้ครับ คุณลูกค้าจะมีประมาณ 3 ส่วนใหญ่ ๆ ถ้าเกิดจาก Google Inspection แล้วส่วนหนึ่งที่เขาได้มีการตรวจสอบแบบได้มาตรฐานก็คือเป็นแบบเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเอามาประกอบรวมกันด้วย 2 ครับ อันก็จะเป็นคนเช็ครถตรงนี้ในอีก step ขั้นตอนหนึ่ง2 station ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจ อันมี warranty ร้านให้ครับ นั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับ ส่วนสำหรับอย่างคันนี้เนี่ย อันตั้งราคาขายไว้นะ 369,000 บาท พอเลยนะครับ 369,000 บาทครับ รถปี 2010 จัดไฟแนนซ์ได้แน่นอน คันนี้จะตกผ่อนเดือนอยู่ละ 7,300 บาท 72 งวด ใครชอบ ใครถูกใจ ใครหา7ที่นั่งแบบนี้อยู่ ติดต่อมานะครับ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line ไม่งั้นก็สายตรงได้เลยครับ 0972736976 โทรมานะฮะ อยากมีรถใช้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ อันสามารถทำให้พี่ทุกท่านเป็นเจ้าของตัวรถรุ่นใดก็ได้ รุ่นหนึ่งโดยที่ง่ายมาก ขอเพียงมีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ แค่นั้นเองที่เหลืออันดันสุดติดเพดานแน่นอน และเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ